จะพามาดูผักชีในกะละมังนะคะ คือ ตายเยอะเลยค่ะ กะละมังนี้ก็คือตายกันหมดเลยค่ะ ตายเป็นหย่อมๆเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าอยู่ในร่มมะม่วงมากเกินไปหรือเปล่า นี่ก็คือ ร่มนะคะ ไม่งามอย่างที่คิดค่ะ แล้วก็มีตัวแมลงนะคะ ตัวแมลงมากัดไม่รู้ว่าตัวอะไรหาตัวไม่เจอค่ะเนี่ย มีตายด้วยมีโดนกัดด้วยค่ะ อันนี้ก็ตายเยอะเลยค่ะ แล้วก็โดนกัดด้วย หาตัวไม่เจอค่ะ มีมดแดงไฟด้วยค่ะ อันนี้ก็ตายกันหมดเลย จะเป็นเพราะว่าร่มเกินไปหรือเปล่า เป็นร่มของ มะม่วงค่ะ ใบมะม่วงค่ะ ร่มไป ทำให้ผักชีไม่โต